ในย่านเก่าแก่ของเมืองอยุธยา มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเล็กๆ ที่อยู่คู่กับชุมชนมานานกว่า ห้าสิบ ปี ร้านนี้โดดเด่นด้วยน้ำซุปที่หมักจากสูตรโบราณ ซึ่งสืบทอดกันมาหลายรุ่น เส้นเหนียวนุ่ม และเนื้อสัตว์ที่เลือกมาอย่างดี ทุกเช้าเจ้าของร้านจะตื่นแต่เช้ามืดเพื่อเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนที่ลูกค้าจะมาเยือน แม้เวลาจะผ่านไป แต่รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ยังคงเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ในขณะเดียวกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี มีครอบครัวหนึ่งที่ยังคงทำน้ำพริกสูตรโบราณด้วยมือทุกวัน ใช้เครื่องเทศและสมุนไพรที่ปลูกเองในสวนหลังบ้าน สูตรนี้ถูกส่งต่อมาจากปู่ย่าตายาย และผ่านการปรับปรุงเล็กน้อย เพื่อให้เข้ากับยุคสมัย แต่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ไว้ทุกอย่าง ลูกค้าที่มาเยือนไม่เพียงแต่ชื่นชอบรสชาติ แต่ยังรู้สึกได้ถึงความใส่ใจในทุกขั้นตอน ส่วนที่ตลาดนัดในจังหวัดนครศรีธรรมราช มีแม่ค้าขนมหวานวัยกลางคน ที่ขายขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยากในปัจจุบัน เธอเรียนรู้วิธีการทำจากยาย ซึ่งสืบทอดมาจากรุ่นก่อนอีกที ขนมแต่ละชิ้นทำด้วยมือใช้เวลานาน แต่ให้รสชาติที่แตกต่างจากขนมสมัยใหม่ แม้ว่าจะมีรายได้ไม่มาก แต่เธอยังคงเกณฑ์ชัยทำต่อไป เพราะต้องการเก็บรักษาวัฒนธรรมนี้ไว้ เรื่องราวของทั้ง สาม สถานที่เชื่อมโยงกันด้วยความพยายามในการรักษาของกินพื้นบ้านไม่ให้สูญหาย แม้จะมีความท้าทายมากมาย เช่น การแข่งขันกับอาหารสมัยใหม่ หรือความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไป แต่ความรักและความภูมิใจในวัฒนธรรมการกินของพวกเขาทำให้ยังคงยืนหยัดต่อไป